ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ฟูแล่มพบแมนยู คุณผู้ชมครับอุปมาเหมือนขวดโค้กที่เขย่ากกเจ๊กยกเจ๊กยกเจ๊กยกเจ๊กมาจากบ้านแล้วมาเปิดปุ้งอยู่ในกลางสนาม ผมเห็นภาพแมนยูในวันนี้เป็นแบบนั้นเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าคุณย่านั้นระเบิดฟอร์มได้เอกอูมากสามดอกล้วนๆเน้นๆเกือบเข้าตั้งแต่นาทีแรกด้วยซ้ำไป แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมว่าไอ้โค้กที่มันเปิดปุ้งแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันมีแต่ฟองครับมันไม่ค่อยมีน้ำมีเนื้ออะไรหรอกครับแดกไปก็ไม่ค่อยอร่อยฮะเพราะแม้แมนยูจะทำได้ดีเนี่ยการรับส่งบอลการเชื่อมต่อระบบหลังสามมีบรูโน่ยืนคู่คาเซมิโร่มีคุณย่ายืนตัวบนเมสันเมาส์อยู่ฝั่งซ้ายเอ็มโบโมอยู่ฝั่งขวาสนับสนุนโดยอามัดแล้วก็ดอกูโอ้เล่นได้รวดเร็วกระฉับกระเฉงและเหมือนจะได้ประตูอยู่ตลอดเวลาผมแทบมองไม่ออกเลยว่าฟูลแลมจะต้านทานพายุการบุกโหมกระหน่ำตั้งแต่ต้นเกมเช่นนี้ได้เยี่ยงไรแต่อันนี้จ่าคุณผู้ชมแค่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองฝั่งเจ้าบ้านฟูลแลมเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มตั้งตัวได้พวกเขาเริ่มจะเอาบอลขึ้นไปบุกได้บ้างแต่ก็มาติดปัญหาตรงจังหวะสุดท้ายที่ก็จะโดนแผงหลังสามของแมนยูโดยเฉพาะโยโรที่มักจะสกัดช็อตสุดท้ายดอกสำคัญได้ตลอดลุคชอก็ทำได้ดีผมประทับใจแกมากฟูลแลมจะมาได้โอกาสเสียวนี่ก็แค่จังหวะเตะมุมเท่านั้นซึ่งแม่งก็เสียวจริงๆจะเข้าซักก็ไม่เข้าไอ้ลูกซึบไปซึบมานี่แหละที่ทำให้เกิดการแสบเสียวสะกิดรันจวนหัวใจเหมือนจะขาดรอนๆภาพรวมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอ้าวหรือว่ามันจะเสมอกันซะละมั้งวะไอ้ฝั่งทีมเยือนก็ไม่สม่ำเสมอไอ้ฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่แน่นอนแบ่งแต้มแน่แน่ว่ะจนกระทั่งมาเกิดลูกจุดโทษคุณผู้ชมผมชวนคุยอย่างนี้นะผมว่าเราต้องลืมไอ้ประโยคประมาณว่าเฮ้ยไอ้เฮียแม่งผู้เล่นมันเข้าไม่ถึงบอลมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าจะเล่นบอลลูกนี้ได้บอลมันโด่งมามันยังไม่ถึงบอลเลยมันไม่ได้บอลหรอกไม่ฟาวไม่ฟาวไอ้ไอ้อย่างนี้แม่งเราต้องเลิกเลยเว้ยเพราะกรรมการปัจจุบันเฮียแม่งไม่สนใจว่ามึงจะถึงบอลหรือไม่ถึงบอลอะเอาว่ามึงดึงแล้วฟาวเห็นชัดเจนเขาเป่าหมดอะแล้วผมเห็นจุดโทษลักษณะอย่างนี้แม่งบ่อยมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันว่าโอ้ยแม่งมันไม่มีโอกาสได้เล่นบอลบอลไม่ได้อยู่ที่ตีนบอลไม่ได้อยู่ที่หัววิถีบอลไม่เข้าโฟกัสด้วยซ้ำไม่เกี่ยวเว้ยคุณผู้ชมดูแนวการตัดสินนะปีปัจจุบันอะถ้ามึงดึงมึงจับเขาทุ่มเป็นมวยปล้ำเป็น sidewalk slam แบบเนี้ยโอ้โหยังไงก็โดนแล้วก็เหมือนบรูโน่เฟอร์นันส์จะรู้ว่าพวกเราถกเถียงกันเรื่องไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมแกจับบอลไปตั้งแกถอยมาแกยิงต้มด้วยศักดิ์ศรีของตัวแทนแห่งความยุติธรรมจะลงทัณฑ์แกเองไอ้เหี้ยแม่งเตะออกแบบไม่มีเหตุผลโอ้โหเย็ดแม่งแล้วมันก็ผ่านไปจนกระทั่งมาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ผมคิดว่าคือ key สำคัญของแมตช์นี้เลยครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการเปลี่ยนตัวของ head coach ทั้งสองคน ฝั่งแมนยูนี่เปลี่ยนปุ๊บ ไอ้หาแม่งทีเหมือนกากลงอ่ะ ส่งหน้าเป้าตัวยักษ์ลงไม่ได้บอลเลย แล้วก็เหมือนระบบทีมสเปซสปาเล่นมั่วซั่วมาก กลับเข้าสู่เกมอันสุดยอดไม่ได้อีกเลย ในขณะที่ฝั่งฟูลแลม มาโกซิลวาเปลี่ยนตัวปุ๊บ โอ้โหเฮียอย่างกับคนละทีมอ่ะ เล่นเกมรุกมันชิบหายครองทุกอย่างและเหนือกว่า ผมว่าถ้ามีสัก ห้า นาที ผมว่าฟูลแลมน่าจะกระซวกตะข่ายเอาชนะแมนยูได้ในแมตช์นี้ การเปลี่ยนตัวเนี่ย โอ้โหทีเด็ดของเกมนี้เลยครับ